สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือเก่าเนาะจ้า มาฮอดแล้ว ฮอดแต่เดิกแต่ดื่นพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กะนอนกะหลับๆ ตื่นๆ ตอนนี้ทีมเวทีทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นกะฮู้หม่องฮู้บ่อนที่สิตั้งเวทีแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะขยับขยายแล้ว มื้อนี้เฮาทำการแสดงอยู่โค้งคาวาซากิ อำเภอปลวกแดงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นเนินดินทรายอย่างดีค่ะพี่น้อง บ่มีแดดพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอ้าว เมื่อคืนเฮาเดินทางมาจาก อยู่ไสล่ะ เมื่อคืนเฮาเล่นอยู่ไสล่ะ อยู่บางพลีเนาะค่ะ ตลาดลองมาซิเออร์ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ พี่น้องมาให้กำลังใจเฮาล้นหลาม อาญะคือเก่าพี่น้องค่ะ พี่น้องทางปลวกแดงกับยายแพรเพิ่นเด้อ โค้งสุดท้าย รอบสุดท้ายของฤดูกาลแล้วจ้า เฮาสิพ้อกันอีกทีหนึ่งก็คือพู้นฤดูกาลหน้าเนาะค่ะเนาะ ฤดูกาลนี้ก็คงสิเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เอาพี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิด มื้อปิดวงวันที่ 15 กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อ บัตรราคา 140 บาท บัตรออนไลน์ ถึงบัตรหน้างาน พี่น้องสิได้ลุ้นทอง 10 เส้นเนาะค่ะ สร้อยคอทองคำ 10 เส้นพร้อมงัวหนึ่งโตค่ะพี่น้องค่ะ งัวนี่เฉพาะผู้อยู่หน้างานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิสะดวกในการมารับ ทองนี่สิแบ่งเป็นสองส่วน คือบัตรออนไลน์ ซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดกับบัตรหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องข้องใจบ่เข้าใจอิหยัง พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งทางเพจเพิ่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ หรือว่าสิโทรติดต่อสอบถามทางซ้อเบิ่งเด้อค่ะ 0619393915 อีกอย่างหนึ่ง รอบนี้เฮาก็มีศิลปินรับเชิญคือกัน ไลฟ์สดกลุ่มปิด 3 มื้อเนาะค่ะ จักเริ่มมื้อใดแหน่ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งรายละเอียดเนาะค่ะ แม่หนุ่ยก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าแม่หนุ่ยจำบ่ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักอิหยังแหน่ สมองมันเออเลอ เว้าผิดเว้าถูกอยู่ค่ะ เพิ่นก็กำลังเคลียร์รถเคลียร์เรือ รถบัสเฮาก็มาจอดมาเทียบแล้ว อันนั้นก็จักอิหยังหอบอิหยังพะนุงพะนังอยู่นะ ฮะ อยู่โน่นอยู่เน่นไส บ่ทันได้อยู่เด้นี่
คือบ่อยู่ค่อยๆ
บ่ทันได้อยู่ อันฟอร์มไว้ซื่อๆ คุณพ่อ น้ำก็บ่ทันมีค่ะ
โอ้ย
ไปหาอาบน้ำเตเว่นเด้อ จักหน่อยเขาเก็บเงิน อาบน้ำ 20 บาทค่ะวันนี้ ห้องน้ำนะ บ่ายเขาจะมาเก็บ ตอนนี้ฟรีไปก่อน อาบน้ำ 20 เข้าห้องน้ำ 5 บาทหรือ 10 บาทนี่แหละ จักบาทกะซ่างว่าแต่มีให้อาบเนาะพ่อเนาะ เอ้ย มื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย พากันซักแห้ง แม่นุ่ยได้มาอาบน้ำอยู่ปั๊มน้ำมันพี้ บัดเลิกแล้วพี้ ได้คนซ่วยคิงกันกับพ่อใหญ่แหลม <laughs> อีพ่อถูสบู่แล้วบ่มีน้ำล้างออกพี่น้องเอ้ย แม่นุ่ยเอาน้ำหดโตแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถูสบู่ ถ้าถูสบู่นี่สิจังอยู่ พ่อใหญ่นี่หาเล็มหม่องหั้นหม่องนี้ พอได้ล้างสบู่ออก
เปิดก๊อกให้มันย่อย
<laughs> ฮะ
เปิดก๊อกมันค้างอยู่ก๊อกนั่นน่ะ
ให้มันย่อย
มันย่อย
หม่องละนิดละหน่อย พอได้ล้างสบู่ออก
พอได้ล้างสบู่
โอ้ย ชีวิตหมอลำเดียดตนเจ้าของ แม่นุ่ยฮอดบ่ได้ถูสบู่ แม่นุ่ยอันเอาหดโตสองขันแล้วน้ำมันบ่ไหลบัดเนี้ย ก็ได้เท่านั้นล่ะ อีพ่อแหลมได้ถูสบู่ แต่ว่าบ่ได้ล้างออก ล้างออกอยู่แต่ว่าเอาพอถูๆไถๆบ่ คือ จ้า เดี๋ยว มันยังไม่เคลียร์ของ ใส่ลูกชายไปซื้อน้ำแข็งจักบาท คือได้กระสอบใหญ่แท้จักบาท ฮะ อ๋อ 50 เดี๋ยวแม่เพิ่มเงิน เพิ่นมาลัดรถดอก ใส่เพิ่นไปซื้อน้ำแข็ง เพิ่นสิกินป่น <laughs> มันลำบาก มันจักมีบ่มี
แต่กี้เขาบ่บอกผมเลย บอกมาทาง
เออ เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก กำลังจัดรถจัดเรือพี่น้อง เว้าเรื่องอาบน้ำบ่ทันจบ <laughs> ตอนหัวค่ำไหลดีดีพี่น้อง เบิดมื้อเบิดเว็นไหลดีดี แม่นุ่ยก็ชะล่าใจ อาบแล้วค่อยนอนเว้ยเพิ่นว่า อาบแล้วก็นอนเลย 2 ทุ่มเพิ่นว่า เออ จากน้ำที่ไหลจากพี่น้องค่ะ มิดอ่อนซ้อน พ่อแหลมลาวเอาขันไปตรงก๊อกนั่นก๊อกนี่ น้ำที่มันค้างสายนะ ค้างก๊อก ได้อันละนิดละหน่อย มาคอยล้างสบู่ออก โอ้ย ลำบากแฮง แม่นุ่ยก็ได้อาบอยู่ปั๊มน้ำมันเว้ย ฮะ
กว้างใหญ่มันงามมาปวด
มันตั้งบ่ถืกมันกว้างโพด มันจัดบ่ถืก
เอาจนสุด
ถ้ามันแคบๆเนี่ยสิจับยัดใส่ยัดใส่เลยเด้
กว้างโพดก็บ่ได้
ฮะ
จักสิตั้งบ่ได้
แม่น จอดหม่องใดก็จอดบ่ถืกจักสิอยู่หม่องใด
จอดได้ฮอดท่อครับ จอดรถนะครับอู้หมด ตอนนี้ผู้ได้จะเข้าห้องน้ำกัน
ย่างไปกิโลหนึ่ง
จำไปก็ไม่มีว่าครับห้องน้ำ1,000 เอเคอร์ครับ
บ่ยากเด้อผู้ขาเนี่ย พูนปีนขึ้นภูพุ่น
อ๋อครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับวันนี้คุณได้ที่หมายที่โซ่เลยครับนะ
ผู้ใดมันหมานกะผู้ใดมันหมานกะค่าขนมค่ากาแฟในเด้อ
จะได้กินหมูกระทะไม่ได้กินมาม่าครับ พอรับหมดนะครับ
มื้อนี้มื้อโชคมาเหมือน
แล้วมันหน่วยว่าครับมันกว้างแค่จึงสิตั้งตรงไหนครับ
แม่น้อยก็จัดมาและเลขทะเบียนรถนี่ เลขนี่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  นี่ล่ะ ซื้อติดไม้ติดมือไว้นี่ล่ะเลขทะเบียนรถ
รถ ครับ เปิดพี่น้อง รถขยะก็เพียงลงไป
ฮะ ก็อยู่หน้ารถนั่นล่ะ มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานไปพี่น้องโชคโชคมันหมาน ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อหลีกรถเขาแม่น่ะ เจ้าอันแม่ หลีกทางพี่เจ้าสิไปหยังทางพุ่น ถอยไปทางพุ่นรถ ฮะ ฮะ ไปส่วนไปเอิ่นไป สองสาวดาวรุ่ง ว่าสิไปทางพูนล่ะ <laughs> ที่มันกว้างมันจัดบ่ถือก มันจัดยากแล้วที่มันกว้างอะ <laughs> ขี่นะคะขี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ขี้โอ้ยออกอากาศข่อยกระไดออกคลิปนี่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 ท่อพ่นเนี่ย ท่อพ่นนี่
อย่าหยุด อย่าหยุด
<laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสกอน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ พอกันครับคลิปหน้า <laughs> ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคๆกันหมานสุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้ สำบายดีค่ะ